สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siamsssia นะคะ ในวันนี้เรามาพบกันใน Pick a Card ที่จะทำให้คุณได้รู้ว่าเนื้อคู่ที่จะลงเอยกับคุณนั้นเขาเป็นใครนะคะ เขาจะมาเมื่อไหร่แล้วเขามีลักษณะยังไง เราจะมาดูกันจากไพ่ค่ะ เดี๋ยวมีนะคะ ตัวเลือกให้เลือกทั้งหมดสามตัวเลือกนะ หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะให้ทุกคนเลือกตัวเลือกที่ชอบมากที่สุดแล้วเราจะไปฟังคำทำนายกันค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่งของเรานั่นเองนะ ก็คือซิทรินค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเนื้อคู่ที่คุณจะได้ลงเอยนั้น เขาเป็นใครนะ คนไหนกันแน่นะคะ แล้วก็เราจะมาดูกันว่าเขาจะมาเมื่อไหร่ลักษณะยังไงนะ เราลองมาดูกันนะคะ เดี๋ยวไพ่จะบอกให้กับคุณเองนะ ฮันนี่แคลไซนะคะ อุ๊ย คุณเป็นฮันนี่ของเขาหรือเปล่านะ สวยนะคะ มีแต่สีน้ำผึ้งทั้งนั้นเลยนะ สวยงามนะคะ สะดุดแล้วนะคะทุกคน ทัวมาลีนควอตซ์ค่ะ สวยงามรักแท้รักจริง รักเดียวรักมั่นคงนะคะ เอ๊ะ เขาเป็นใครนะ เจ้าของพลังงานรักมั่นคงนะคะ เขาคนนี้คือใครช่วยบอกเราทีค่ะ ใครเอ่ยนะคะ เพราะว่าชีวิตเราอาจจะพบเจอคนได้หลายแบบ คู่ได้หลายคู่นะคะ สุกิไลค่ะ แต่คนที่จะได้ลงเอยได้ลงหลักปักฐาน ได้มั่นคงได้ไปต่อยาวๆนะคะ คือใคร ทุกคนนะคะ เราจะได้ไม่หลงทางนะคะทุกคน เพราะว่าในบางครั้ง การใช้ชีวิตก็อาจจะทำให้เราหลงทางไปเจอคนนั้นคนนี้คนที่ไม่ใช่ค่ะ เราจะมานำทางกันนะคะ บิตคอยน์นะคะ เงินอัญมณีใสน้ำเงินฟ้า ปีเสียนะคะ rose quartz ดอกบัวค่ะ ลูกปัดใสนะ ยูนิคอร์นนะคะ แล้วก็มีหยกนะคะ อัญมณีสีเหลืองสีเขียว มีดอกบัวเล็กด้วยนะคะคำว่า smile ค่ะ ยิ้มหน่อยนะที่รักคือสิ่งที่เขาจะบอกนะคะ เขาคนนี้เป็นใครนะ เราลองมาดูกันค่ะ คนคนนี้นะคะ เขาถูกสร้างมาเพื่อคุณค่ะ คุณและเขานะ เป็นคนที่มีบุญบารมีเสมอกันนะคะ เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยนะสำหรับตัวเขาหรือคุณก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีดวงส่งเสริมกันให้ร่ำรวยค่ะ คุณและเขานะคะมีดวงสมพงษ์กันค่ะ เวลาที่คุณเจอเขานะ หรือเขาเจอคุณนะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่มั่งคั่งร่ำรวยค่ะ ซึ่งเขาคนนี้นะคะ เขาเป็นที่รักของคุณตั้งแต่ในอดีตชาติแล้วนะคะ ตั้งแต่ในชาติก่อนเก่าก็คือเป็นคู่กันมานะคะ เราดูแล้วเขามีความรักให้คุณ ไม่ใช่แค่ภพชาตินี้นะคะ แต่หลายภพชาติมาแล้ว ก็คือเนิ่นนานมาแล้วค่ะ มีบุญบารมีเก่าที่เคยทำร่วมกันมาหลากหลายรูปแบบนะคะ อาจจะเจอกันในหลายรูปแบบมาก่อน และเขานะ ก็เคยเป็นคนที่เกื้อหนุนคุณในอดีตชาตินะคะ และคุณก็เป็นที่รักของเขานะคะ เราเห็นคำว่าที่รักขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะ เขาเรียกคุณว่าที่รักนะคะ ซึ่งเขาคนนี้เป็นคนที่ในภพชาตินี้นะ เขามีอายุที่มากกว่าคุณนะคะ เขาเป็นผู้ใหญ่ เขามีบารมีค่ะ เขามีความมั่งคั่งร่ำรวย มีเกียรติยศ มีชื่อเสียงเงินทอง มีศักดิ์ศรีด้วยนะคะ ใครๆก็รู้จักเขาค่ะ เป็นไปได้นะคะว่าเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียง โด่งดัง หรือว่าเป็นคนที่นำหน้าถือตา มีคนให้ความเคารพนับถือเขาในวงการเขานะคะ เพราะดูแล้วนะ เขาเป็นผู้ใหญ่นะคะ ที่ใครก็แบบอยากเข้าหาเขา อยากมาหาเขามาปรึกษาเขานะคะ โดยเฉพาะเรื่องการงานการเงิน เขาจะให้ความรู้กับคนอื่นได้ดีเลยค่ะ หรืออีกในหนึ่งนะ เขาเป็นครูบาอาจารย์ คนสอน คนที่ให้ความรู้กับผู้อื่นก็ได้นะคะ เพราะว่าดูแล้ว ตัวของเขาค่อนข้างที่จะมีความรู้มาก แล้วก็มีคนเข้ามาหาเขา เพราะว่าต้องการความรู้จากเขาค่ะ ตัวของเขาเองนะคะ มีด้านที่รักคุณ ด้านที่ชอบคุณนะคะ เพราะว่าตัวของเขาอาจจะเป็นคนที่จริงจัง คุณดูไม่ออกเลยค่ะ แต่เขามีด้านที่แอบซ่อน ก็คือแอบชอบคุณมาก่อน ด้วยความที่เขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่นะคะ ในก่อนที่เขาเจอกันตอนแรก เจอกับคุณนะคะ เขาไม่ได้แสดงความรู้สึกออกไป เพราะเขารู้สึกว่าไม่ควรที่จะบอกค่ะ คุณและเขานะคะ มีเกณฑ์ที่จะรู้จักกันจากการเรียนการงาน หรืออะไรก็ตามที่ชักนำพามาแล้วเขาดูเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณ อยู่ในสถานะที่สูงกว่าคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นบอสของคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นเจ้านายคุณหรือรุ่นพี่ก็ได้นะ เป็นคนที่เขามองว่าเขาไม่ควรเปิดเผยความรู้สึกกับคุณในตอนแรกค่ะ แต่เขานะคะมีการรอเวลา มีความใจเย็นมากพอนะคะ ที่จะให้คุณเติบโตและมองดูคุณเติบโตค่ะ เขาเป็นคนที่อยู่ในช่วงเวลาของชีวิตของคุณ แทบจะทุกช่วงเลยนะคะ แต่เขาไม่แสดงออกและเขาก็รอให้คุณในวันหนึ่งที่คุณอยู่ในสถานะที่พร้อมว่าเขาจะเปิดเผยความรู้สึกกับคุณได้ แล้วก็เขาจะเปิดเผยเรื่องราวของคุณกับเขาได้นะคะ เขาถึงเวลานั้นเขาก็เลยมาบอกกับคุณนะคะ มองว่าตัวเขาเองนะคะ จะมาในช่วงที่คุณพร้อมแล้วนะคะ อย่างเช่นคุณอาจจะเรียนจบแล้ว หรือคุณอาจจะมีงานทำแล้วนะคะ ที่เขาจะเข้ามาจริงจังนะคะ แต่ตามไพ่แล้วนะ เขาเจอคุณมาก่อนหน้านั้นแล้วค่ะ เจอมาก่อนแล้ว แล้วก็ได้รู้จักกันมาก่อนแล้วนะคะ ซึ่งตัวของเขานะ ลักษณะของเขาก็จะเป็นตามที่แม่หมอบอกเลยนะคะ ก็คือมีอายุที่มากกว่าคุณ ผิวเขาจะออกผิวขาวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดูลุคเป็นผู้ใหญ่นะคะ ก็คือแต่งตัวดูดีนะคะ ภูมิฐาน แล้วก็จะมีลักษณะแบบนิ่งๆนะคะ ไม่ได้แสดงออกแบบไม่ใช่คนโมโหร้ายหรือคนที่ชอบปะทะนะคะ เขาจะเป็นคนที่ไม่ได้ชอบที่จะโปรยเสน่ห์หรือว่าไม่ได้ชอบที่จะบริหารเสน่ห์นะคะ ก็คือตัวเขานะคะค่อนข้างที่จะมีหลักการแล้วก็รูปแบบการใช้ชีวิตที่มีเหตุมีผลนะคะ เขาจะไม่ทำอะไรตามอารมณ์ อย่างเช่นถ้าเขารักคุณนะคะ เขาก็จะดูก่อนว่าตอนไหนที่จะเข้าหาคุณดี หรือว่าตอนไหนที่ไม่ควรเข้าหา แล้วเขาจะทำยังไงดีนะคะ ให้ความรักนี้จริงจัง เพราะตัวของเขามองว่าเขาไม่ได้มาเล่นๆนะคะ เขาไม่ต้องการเล่นๆกับคุณหรือใครก็ตาม เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นแนวเจ้าชู้บริหารเสน่ห์เลย เขาเป็นแนววิชาการค่ะ แล้วเขาก็มองว่าในการที่จะรักใครสักคน ก็คือต้องลงเอยด้วยการเป็นแฟน ลงเอยด้วยการแต่งงาน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เขาค่อนข้างจริงจังค่ะ คือถ้าให้เขามาบอกคุณว่า เราลองคุยกันเล่นๆไหม ก็จะไม่ใช่ตัวเขานะคะ หรือแบบคบแบบคนคุย หรือว่าไม่มีสถานะไหม เพราะว่าตัวเขาก็ไม่ชอบนะคะ ที่จะแบบไปคบใครไม่มีสถานะ เพราะเขารู้สึกว่ามันเป็นการไปล้อเล่น แล้วเขาไม่เอาเกียรติยศ ไม่เอาชื่อเสียง ไม่เอาสิ่งที่เขาสะสมมานะคะ มาเสียกับตรงนี้เด็ดขาด คือเขามองว่าตัวเขานะคะ ถ้ารักใครเขาจะจริงจัง ถ้าเขาไม่ได้รักจริงๆ เขาก็จะไม่สนใจเลย เพราะว่าตัวของเขานะคะ เป็นคนที่มีประสบการณ์ชีวิต แล้วเขาก็แบบสั่งสมความดีมานะคะ ประมาณว่าอาจจะเรียนมาสูง แล้วก็ทำงานสูง หรือไม่ก็เป็นคนที่แบบเน้นว่าชีวิตต้องแบบต้องพัฒนาตัวเอง แล้วก็อยู่ด้วยสติปัญญานะคะ แล้วเขาให้ความสัมพันธ์กับในเรื่องของความรู้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวของเขาไม่เอาตรงนี้มาเสียกับใครแน่นอนค่ะ คือถ้าเขารักคุณ เขาก็จะขอแน่ใจว่าโอเคเขารักนะ แล้วเขาเข้ามาจีบคุณ เขาจะไม่ได้มาแบบว่าฉันต้องการเธอแค่วันนี้นะ แต่ฉันต้องการตลอดไปนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคนคนนี้เขาไม่มีทางมาล้อเล่นกับความรู้สึกใครค่ะ เพราะเขาถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ และตัวของเขาก็เป็นคนที่มีสติปัญญามากพอนะคะ ที่จะไม่ทำร้ายใคร คือถ้าเขาจะทำร้ายใคร เขาเลือกที่จะไปศึกษาหาความรู้ดีกว่า เขาไม่เอาเวลามาเสียค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เนื้อคู่ของคุณคนนี้นะ เขาเป็นคนที่แบบวิชาการ แล้วก็เป็นคนที่มีความรู้นะคะ เป็นคนที่มีจิตวิญญาณจิตใจที่สูงส่งแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเขามาเจอกับคุณนะ คุณจะรู้เลยว่าเขาคนนี้ดีกว่าหลายๆคนที่ผ่านมา และคุณก็รู้สึกว่าโชคดีจังที่ได้มาเจอกับเขานะคะ เขาเหมือนคนที่แบบฉุดรั้งชีวิตของคุณนะคะ ให้สูงขึ้นไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกตัวเลือกที่สองนะคะ สวยงามใสแล้วก็แอบมีความน่ารักนะ คุณเป็นคนน่ารักหรือเปล่านะคะ Sapphire นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเนื้อคู่ของคุณ คนที่คุณนะคะจะได้ลงเอยคนนี้นะ เอาแบบลงเอยนะคะทุกคน ไม่ใช่คู่ผ่าน ไม่ใช่คู่จรนะ Sunstone นะคะ เขาเป็นใครนะ แล้วก็เขาจะมาเมื่อไหร่นะคะ แล้วเขามีลักษณะอย่างไรนะ เราจะมาให้ไพ่ดูกันนะคะ ไพไรนะทำไมรู้สึกถึงความที่คนคนนี้เป็นสายเปย์ด้วยนะคะ เขาแอบเปย์คุณหรือเขาแอบชอบที่จะเปย์นะคะ ฮาวไลท์นะ เขาเป็นคนใจดีใจเย็นนะคะ เขาเป็นคนที่อบอ้อมอารี แล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ อเมทิสนะ เป็นคนที่อบอุ่นนะคะ เป็นคนที่ใครเห็นใครก็รัก คือเขาเหมือนชอบดูแลคนอื่น แล้วก็ชอบ take care คนอื่นนะคะ บิตคอยน์นะคะ แล้วก็อัญมณีใสตัวอักษรย่อ I แก้วกาแฟนะคะ เค้ก ดอกบัว แล้วก็มีเงินค่ะ เขาคนนี้นะ ดูเป็นคนที่ feeling แบบว่าเขาอบอุ่นนะคะ เขาขี้เล่น เขาน่ารักนะคะ แล้วเขาก็มีความที่นิดนึงนะคะเจ้าชู้นิดนึง เพราะว่าดูแล้วนะ เขาดูที่ชอบ take care คนอื่นนะคะ แต่คือเขาก็เหมือนประมาณว่าไม่ได้ว่าโอ้โหเจ้าชู้ไปเรื่อยไปเรื่อยนะคะ คือมันเหมือนกับเขาเป็นคนที่ชอบดูแลคนอื่นแล้วกลายเป็นแบบว่าดูเจ้าชู้ไปนะคะ มองว่าเขานะคะ มีคนที่อยากเข้าหาเขาเยอะ แล้วก็มาติดพันเขาเยอะ เพราะด้วยความที่เขาแบบทรงเสี่ยนะคะทุกคน ก็ feel ประมาณว่าพี่ใจดีสปอร์ตนะคะ พี่เป็นคนที่ชอบให้ชอบเปย์คนอื่นนะ ซึ่งเขาก็รู้ตัวนะคะ ว่าบางทีเขาอาจจะแบบเปย์เยอะเกินไปนะคะ คือเขาก็ต้องการใครสักคนที่แบบว่ามาเก็บเงินให้เขา มาห้ามเขาอยู่นะคะ ก็ถ้าคุณเข้าไปในชีวิตเขานะคะ เขาก็หวังว่าคุณจะมานะคะทำให้เขาแบบเก็บเงินบ้างนะคะ คนคนนี้นะ เขาเป็นสายปาร์ตี้ด้วยนะคะ feel ประมาณว่าเป็นคนที่สนุกสนานเฮฮาเพื่อนเขาเยอะนะคะ แบบรอบทิศรอบทางเลยนะคะ คือถ้าคุณเจอเขาตอนแรกคุณอาจจะปวดหัวเลยนะคะสำหรับคนนี้ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้กับคุณไม่มีทางไปกันได้ค่ะ เพราะว่าเขาดู enjoy life มากๆเลยนะคะ เขาก็ feel ประมาณว่าแบบเจอคนนู้นเขาก็ทักคนนี้เขาก็ทักคนนี้ก็แบบชอบเขาคนนู้นก็ชอบเขาอีรุงตุงนังไปหมดเลยค่ะ คุณก็จะรู้สึกว่าไม่เอาฉันไม่มีทางลงเอยกับคนคนนี้นะคะ เพราะว่าเขานะ ไม่สามารถไปกันได้กับคุณแน่นอนค่ะ เพราะคุณรู้สึกแล้วว่าคนคนนี้นะคะ โอ้โห ฉันปวดหัวแน่ถ้าฉันได้เป็นแฟนนะคะ เพราะวันหนึ่งก็จะต้องมานั่งจัดการเรื่องเงินของเขานะคะ วันหนึ่งก็จะต้องมานั่งจัดการเรื่องผู้หญิงของเขานะคะ เขาก็จะ feeling ประมาณว่าแบบที่รักแบบ enjoy มากนะคะทุกคน แต่ว่านะ คนคนนี้นะคะ เขาจะมีจังหวะหนึ่งที่เขาแบบเหมือนคนกลับตัวกลับใจนะคะ ก็ไม่ได้เชิงว่าเขาแบบจะมาทำเพื่อคุณหรือว่าทำเพื่อใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขามองว่าแบบในจุดหนึ่งเหมือนเขาโตขึ้นนะคะ แล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าชีวิตอะควรจะมีแก่นสารมากกว่านี้อะไรทำนองนี้ค่ะ คือเหมือนกับเขาเติบโตทางจิตวิญญาณแล้วนะคะ ในตอนที่เขาจะมาลงเอยกับคุณนะคะ คือเขาน่ะค่ะ เขาไม่เจอความรักที่ดี เขาไม่เจอความรักที่จริงใจ เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาจะทำตัวแบบนี้ต่อไปไม่ได้ เพราะไม่อย่างนั้นนะคะ เขาจะไม่มีทางได้เจอรักแท้ค่ะ เพราะฉะนั้นในจุดที่เขาเริ่มตื่นรู้และเขาก็เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ โชคชะตาพลังงานจะดึงดูดให้คุณและเขามาเจอกันค่ะ เจอกันในที่นี้หมายถึงได้ลงเอยกันนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นอย่างที่บอกว่าคุณเคยเจอเขาแล้วแต่คุณไม่โอเคค่ะ คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากปวดหัวไม่อยากมานั่งแบบ หึงหวงเขา คุณก็เลยเหมือนเฟดตัวไปจากเขาหรือเขาก็เฟดตัวไปจากคุณอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือตอนแรก ไม่ได้คบไม่ได้คุยกันนะคะ แต่ว่ามันมีจุดหนึ่งที่เขาโตขึ้นแล้วอะค่ะ อาจจะ สองสาม ปี ห้า ปี ขึ้นไปที่คุณกับเขาได้วนกลับมาเจอกันอีกครั้งในตอนนั้นน่ะ เขาจะโตแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะคะ คนคนนี้นะ คือเขาเหมือนเข้ามาในชีวิตคุณในช่วงที่วัยเด็กวัยเรียนประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เขาจะมาอีกทีในช่วงที่คุณเติบโตแล้ว ช่วงที่คุณแบบทำงานแล้ว หรือช่วงที่คุณแบบเรียนจบไปเรียบร้อยแล้วเงี้ยค่ะ เขาก็จะวนกลับมาอีกที เพราะตัวเขานั้นนะคะ ต้อง ต้องไปตื่นรู้ไปเติบโตก่อน หรือในอีกด้านหนึ่งคุณเองก็ต้องไปเติบโตแล้วก็เรียนรู้ก่อนนะคะ ซึ่งตัวคุณก็ อาจจะมีข้อดีข้อเสียในตัวของคุณเองก็อาจจะต้องไปพัฒนาตัวเองก่อนนะคะ แล้วค่อยมาปะกันใหม่อะไรทำนองนี้นะ ซึ่งตัวของเขานะคะ มองว่าในตอนที่เขาตื่นรู้และเติบโตแล้วเนี่ย เขากลับมาพร้อมกับความมั่นคงมั่งคั่งนะคะ แล้วก็เขาก็ค่อนข้างที่จะ กลับมาในคราวนี้เขาดูแบบว่าเขาดูจริงจังกับคุณ แล้วก็เอาใจคุณมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะ ในการกลับมาครั้งนี้เป็นการลงเอยนะคะ ในตอนที่คุณเขาโตขึ้นแล้วนั่นเองนะ คนคนนี้นะคะ ลักษณะของเขานะ เขาจะมีผิวขาวเหลืองนะคะ ขาวประมาณว่าขาวแล้วมีเหลืองประมาณ น้ำผึ้งนะคะทุกคน แล้วตัวของเขาก็จะเป็นคนที่มีรูปร่างโปร่งนะ โปร่งแต่ว่าเขามีกล้ามนะคะ มีแบบกล้ามเนื้อรูปร่าง body ที่สวยนะคะ ประมาณว่าเหมือนนักกีฬาหรือเขาอาจจะชอบออกกำลังกายก็ได้นะคะ แล้วเขาก็จะมีรูปร่างที่แบบ มีเสน่ห์นะทุกคน แบบว่าดูแล้วแบบ โอ้โห เดินมาแล้วฉันอยากเป็นแฟนคนนี้จังเลย ฉันอยากควงคนนี้จังเลยนะคะ คือตัวเขาอะเป็นคนที่ดูดีแล้วก็แต่งตัวเป็นนะคะ อย่างที่บอกว่าทำไมหลายๆคนชอบเขา คือเขาจะแอบแบบเป็นสายแบบบริหารเสน่ห์นิดๆนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องการแต่งตัวของเขาเนี่ยเขาจะต้องแบบว่า แต่งออกมาแล้วทำยังไงที่จะแบบดึงดูดคนให้สนใจเขานะคะ ซึ่งตัวเขาเองก็ดูดีมากจริงเลยนะคะสำหรับคนนี้ จากที่ดูมานะคะ คนนี้ก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่ปวดหัวมากสำหรับคุณนะคะ ซึ่งคุณก็รู้สึกว่า โอ้ยเส้นประสาทจะพันกันนะคะ แต่ในความยุ่งเหยิงนี้นะคะ ก็คือการที่คุณกับเขาต้องเรียนรู้และผ่านไปด้วยกันค่ะ เพราะท้ายที่สุดนะคะ เขาไม่ใช่คนที่จะยอมสยบให้กับใครง่ายๆ แต่เขาสยบให้กับคุณค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับใครที่เลือกตัวเลือกที่สามนะคะ ก็คือ หินสีดำนั่นเองนะคะ Black Tourmaline ค่ะ เป็นหินสีดำที่สวยนะคะ ทุกคนดูลึกลับมีเสน่ห์นะ เอ๊ะ ใครที่เลือกใบนี้คุณมีเสน่ห์หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูไพ่ที่คุณได้กันนะคะ ควันไซค่ะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหานะคะสำหรับใครที่เลือกกองนี้นะ Smoky Quartz นะคะ น่าค้นหาจริงๆนะคะ ทั้งคุณและเขาเลยนะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันต่อนะคะ คุณได้อะไรนะ สิวลึงนะคะ ว้าว คนคนนี้นะ ถ้าเขาเป็นผู้ชายนะคะ เขาก็จะเป็นผู้ชายที่มีลักษณะของความเป็นเพศชายค่อนข้างสูงเลยค่ะ ก็คือชัดเจนหล่อดูดีนะคะ ถ้าเขาเป็นผู้หญิงนะคะ เขาก็จะมีลักษณะความเป็นผู้หญิงค่อนข้างสูงนะคะ สวยเซ็กซี่มีเสน่ห์เลยค่ะ และคุณได้ Tibetan Black Quartz นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอัญมณีนะ มีดอกบัว มีอัญมณีสีเขียวนะคะ สีไชน่าเครื่องดื่มนะ เพชรสีเขียวนะคะ อเมทีลูกปัดใส rose quartz นะคะ อักษรย่อ Y ลูกปัดสีแดง หัวใจนะคะ แล้วก็มีอัญมณีสีชมพูและเงินค่ะ คนคนนี้นะคะ เขามีรูปเป็นทรัพย์ค่ะ คนคนนี้นะคะถูกกำหนดมาแล้วนะว่าเขานะคะ จะต้องมีรูปร่างหน้าตาที่ดี มีเสน่ห์ สูง ผิวสะอาดนะคะ หน้าตานะคะ ยิ้มทีใจละลายเลยค่ะ มีผมเผ้านะคะ ที่ดกดำนะ เส้นผมสวยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนมีแสงออร่าในตัวเองนะคะ เขาเดินไปไหนคนก็มองนะคะ ใครได้เป็นแฟนกับเขาถือว่าเป็นคนที่จะถูกมองไปด้วยนะคะ ก็เป็นคนที่สมและคู่ควรกับเขานะคะ เหมือนกับเทพอุ้มสมนะคะ ให้คู่เทวดานางฟ้ามาเจอกันนะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณและเขาจะมีความที่รูปร่างหน้าตาศีลเสมอกันค่ะ เพราะดูแล้วนะคะ มีพลังงานคนหน้าตาดี ขึ้นมาในตัวเลือกนี้นะคะ เป็นทั้งคุณและเขาได้เลยนะคะ เพราะว่ามีพลังงานที่บอกว่าคุณและเขาเหมาะสมกันนะคะ ก็คือถ้าสวยก็หล่อ ถ้าหล่อก็สวยนะคะ เป็นพลังงานที่รับกันนะคะ แล้วคุณกับเขานะ เป็นคู่นะคะ ที่เคยทำบุญร่วมกันมาค่ะ แล้วก็เป็นการทำบุญมากกว่าด้วยนะคะ เพราะดูแล้วมีกรรมดีร่วมกันมากมายเลยนะคะ ซึ่งเขานะเป็นคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับคุณนะคะ ประมาณว่าเป็นเพื่อนกับคุณได้ เป็นคนในกลุ่มเพื่อน หรือว่าเป็นคนที่เรียนร่วมรุ่นกัน ก็คือจะมีอายุที่ไม่ได้แตกต่างกับคุณมากนะคะ ประมาณว่าอาจจะไม่กี่เดือนไม่กี่ปีนะคะ แต่ว่าเป็นรุ่นรุ่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เข้าอกเข้าใจกันด้วยนะคะ มีช่วงเวลาในชีวิตที่คล้ายๆกันด้วยนะคะ แต่ว่าอาจจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่ตัวกับเขากับคุณนะคะ ห่างหายกันไป แล้วก็เขาอาจจะไปทำงานหรือไปเรียนต่อหรือคุณนะคะ ไปทำงานหรือไปเรียนต่อนะคะ แต่พอไปไกลกันก็คิดถึงกันนะคะ ในตอนแรกก็คือ อาจจะเป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นมีความรักความคิดถึง แล้วก็ได้กลับมาเจอกัน การกลับมาเจอกันของคุณและเขานะคะ เป็นไปได้ว่าเป็นงานเลี้ยงสังสรรค์หรือว่างานรวมรุ่นนะคะ หรืองานอะไรก็ตามที่ทำให้คุณและเขามาเจอกัน แล้วก็รู้สึกว่าคุณและเขาได้กลับมาพบกันอีกครั้ง และมีความยินดีนะคะ เป็นในเรื่องของงานเลี้ยงฉลองงานปาร์ตี้ก็ได้นะคะ หรือคุณและเขานะคะ มีโอกาสที่จะพบเจอกันในงานปาร์ตี้ งานวันเกิดเพื่อน งานของใครสักคนหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของการฉลองนะคะ แล้วก็ทำให้คุณกับเขามาเจอกันนะคะ ดูว่าคุณกับเขานะ มีกองเชียร์นะคะ มีเพื่อนเชียร์ มีคนที่คอยเชียร์ให้คุณกับเขารักกันนะคะ อาจจะเป็นทูตสวรรค์นะคะ หรือใครก็ตามที่ถูกส่งมา ให้ช่วยแผลงสอนรักกับคุณและเขาหน่อยนะคะ เพราะดูแล้วเขาก็ไม่ได้จีบคุณ คุณก็ไม่ได้จีบเขานะคะ แต่จะมีกองเชียร์นะคะ ที่ทำให้คุณและเขาได้รักได้ปิ๊งกันนะคะ แล้วคุณกับเขาก็รู้สึกดีต่อกันด้วย เพราะว่าที่ผ่านมาอาจจะมีประสบการณ์ดีๆร่วมกันมามากมายนะคะ คือถ้าถามว่าเขาจะมาเจอกับคุณในตอนไหนเนี่ย ต้องขอบอกว่าเขานะคะ เป็นคนที่เคยเจอกับคุณ แล้วก็มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคนที่คุณไม่ได้คาดคิดคาดฝันว่าจะมาลงเอยด้วยนะคะ แต่ว่าเขากับคุณนะ ถูกสร้างมาเพื่อกันนะคะ ก็คืออาจจะเป็นเพื่อนที่สนิทหรือว่าเพื่อนที่รู้จักกันอยู่แล้ว เลยทำให้คุณและเขาไม่ต้องเรียนรู้อะไรกันมาก พอมาเจอกันในจุดหนึ่ง คุณและเขาก็สามารถพัฒนาได้เลย เพราะว่ารู้จักกันอยู่แล้วนะคะ ไม่ใช่คนที่จะมาทำให้เคลือบแคลงสงสัยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่คุณเจอเขาน่ะ จะมีหลายช่วง แต่ช่วงที่ได้ลงเอยกัน ก็จะเป็นในช่วงวัยทำงานค่ะ ช่วงเลขสองเลขสามนะคะ ที่คุณและเขาเติบโตแล้วมีหน้าที่การงานแล้วนะคะ เพราะว่าดูแล้วเขาก็มีดวงที่จะไปในทางโกอินเตอร์ด้วย เขาก็อาจจะไปโกอินเตอร์มาแล้วนะคะ แล้วก็กลับมาเจอคุณนะคะ เพราะว่าเขามองว่าคุณเป็นเพชรเม็ดงามที่อยู่ในมือเขานะคะ แต่ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่ได้จีบคุณ หรือว่าเขาอาจจะไม่ได้ลงเอยกับคุณ เพราะว่าอาจจะมีเรื่องราวของการเติบโตที่เขาและคุณต้องไปเรียนรู้อยู่นะคะ อย่างไรก็ตามนะ คนคนนี้นะ ถ้าคุณมีใครนะคะที่ยังรู้สึกคิดถึง รู้สึกนึกถึงนะคะ ก็สามารถที่จะเป็นเขาคนนั้นได้เลยค่ะ